สำหรับใครที่มีความกังวลใจเรื่องหน้าอกไม่ขยายใหญ่ไม่เต่งตึงไม่กระชับเลยอยากใหญ่อยากตึงกระชับกว่านี้แต่ไม่อยากศัลยกรรม วันนี้มีมีวิธีที่ง่ายมากๆค่ะ โดยการกระตุ้นจุดน้ำเหลืองนะคะ และก็นวดหน้าอกให้ขยายใหญ่ขึ้นให้มันตึงกระชับนั่นเองทำได้ทุกวันทำได้ที่บ้านใครก็ทำได้ทำได้ง่ายมากๆ และใช้เวลาแค่นิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลย
ขั้นตอนแรกเราจะใช้นิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางกดจุดน้ำเหลือง สาม จุดใต้รักแร้ค่ะ สาม ครั้งนะคะ ข้างละ สาม ครั้งสลับกันเลย เพื่อให้เลือดหมุนเวียนสะดวกและไม่เกิดสารพิษตกค้าง หลังจากนั้นนวดรอบๆบริเวณเต้า จากด้านนอกเข้าด้านในช้อนไปแบบนี้ สลับข้างซ้ายขวานะคะ ข้างละประมาณ ยี่สิบ รอบนั่นเองค่ะ
ซึ่งการนวดนะคะ ถ้าจะให้ผลดีเนี่ยควรนวดกับอะไรก็ตามที่มีส่วนผสมจากกวาวเครือขาวค่ะ มินก็แนะนำนี่เลยนะคะ สบู่ HAPCEN ค่ะ สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาว ใช้ตอนอาบน้ำเลยทุกคน ตอนอาบน้ำนะคะ เราก็อาบปกติเลย จากนั้นเราก็ทำการกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองของเรา แล้วก็นวดบริเวณหน้าอกค่ะ คลึงนะคะ จากด้านข้างเข้ามาตรงกลางข้างละ ยี่สิบ ครั้งอย่างที่มินบอกโดยใช้แค่สบู่ HAPCEN เท่านี้เอง คุณจะใช้วันละสองเวลาก็ได้ตอนอาบน้ำเช้าเย็นนี่บอกเลยว่าเป็นวิธีที่ทำให้หน้าอกเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นได้ แล้วก็ตึงกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งวิธีนี้ได้ผลอีกด้วย
ใครที่อยากจะลองวิธีนี้ก็สามารถไปหาซื้อสบู่ HAPCEN สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวมาใช้กันได้เลยค่ะ